วันนี้หนูพาสาวสะหวันนะเขตจากสปปลาวมาสมัครเรียนที่มจรวังน้อยค่ะ กับมีกิจกรรมแลกของขวัญของคณะมนุษยศาสตร์ด้วยเด้อ
สบายดีสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กตานะคะ และตอนนี้นะคะก็กำลังจะเดินทางไปที่มอที่ห้องเรียนนะคะ แต่ว่าวันนี้มีกิจกรรมของคณะมนุษยศาสตร์ในการจับของขวัญแลกปีใหม่นะคะ ซึ่งมีหลายกิจกรรมมากๆเลยค่ะ ช่วงปีใหม่นี้ก็แต่ละคณะนะคะ แต่ว่าหนูเองก็เลยกลับมา เอาของขวัญนะคะ ก็คือไปจับของขวัญด้วย เมื่อเช้าหนูไม่ได้ไปร่วมงานเพราะว่าหนูมีงานนิดนึง และวันนี้ก็มีคนลาวนะคะสองคนสาวลาวนะคะ มาสมัครเรียนนะคะ ที่มจรน้องเต็งดีใจนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งให้กับหลายๆคนที่ได้รู้จักมจรแล้วก็ได้ให้รู้จักแล้วก็ได้มาเรียนที่นี่ค่ะ <sighs> หอบคือจริงๆแล้วหอบไม่คือหอบเพราะว่าหนูรีบ ตอนนี้กำลังจะพาพี่ๆเขาเป็นรุ่นเดียวกันเลยอายุสิบแปดปีเหมือนกันกับน้องตุ๊กเลย จะพาพี่เขาไป เออ น้องสิจะพาน้องไปน้องๆเขาไป เพื่อนั่นแหละ จ่ายค่าสมัครเรียนค่ะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังเดินทางไปนะคะ แล้วก็มีอั่งเปาในการจับของขวัญด้วย ว้าวรถคันใหญ่ปะคักอะทีแรกอะหนูแต่งตัวอีกแบบหนึ่งแต่ว่าอาจารย์บอกว่าให้หนูไปแต่งตัวแบบสุภาพสุภาพมาหมายถึงแต่งตัวแบบที่มันเรียบร้อยกว่านี้ เพราะว่าหนูก็แต่งตัวแบบห่วยชิลเนาะหนูก็ชิลๆเลยแล้ว ตอนเช้าหนูแค่ไปไอ้นั่นไง ก็เลยแต่งตัวแบบชิลๆค่ะอืมโอเคเดี๋ยวหนูจะไป พาพี่ๆพาน้องๆเขาไปจ่ายตังค์นะคะ นี่คืออั่งเปาหนูเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมอั่งเปาในการที่จะจับสลาก มีของขวัญพิเศษเยอะเลยค่ะ อืมหนูก็หวังว่าหนูจะเป็นหนึ่งในนั้นที่จะได้ของขวัญนั้นนะคะ สาธุ ขอให้โชคดีในเด้อบรรยากาศที่มอ ดีมากๆค่ะ เดี๋ยวหนูต้องเอาอันนี้ไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยพาไปจ่ายค่าเทอมค่ะ อันนี้หนูพาน้องๆอ่าน้องๆเขาก็มากับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ หนูพามาสมัครไปจ่ายตังค่าเทอมเรียบร้อยแล้ว เออจ่ายค่าไปไหนคะพี่ปูเป้
ไปการเงินจ้ะ
โอเคค่ะ จ่ายค่าสมัครเรียนเรียบร้อยแล้วค่ะอย่างน้อยหนูก็ได้ช่วย ถือว่าก็ดีมากๆเลยค่ะ ดีใจที่ได้รู้จักนะคะ ต่อไปก็จะมีเพื่อนสาวลาวมาอีกแล้วนะคะ <laughs> แต่หนูไม่ถ่ายนะคะ เพราะว่าเพื่อความเป็นส่วนตัวด้วยนะคะ เอาไว้เอาไว้รอเดือนมิถุนายนนะคะ พอได้มาเรียนร่วมกันแล้วก็เดี๋ยวหนูค่อยถ่ายทำคอนเทนต์ด้วยกัน น่าจะมีเพื่อนไปกินหมูกระทะแล้วแหละ บอกกับน้องๆไว้แล้วแหละว่า เพื่อนๆแล้วแหละว่าอ๋อเดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะด้วยกันนะ ถ้าเรามาอยู่ด้วยกันอย่างนี้ <laughs> แต่เป็นสาวสะหวันนะเขตนะคะสองสาวสาวสะหวันนะเขตเพื่อนหน้าห้างแห้งเป็นตะพงเป็นตะแพงขนาดเป็นพวกขาวๆอ้อๆแอะๆส่วนหนูก็สาวธรรมดาคนนึงค่ะ ที่พิทรงพิเศษสำหรับ เอฟ ซี แอะเดี๋ยวนี้หนูจะไปจับสลากแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูลงชื่อเรียบร้อยแล้วแหละ <sighs> อย่างน้อยก็ได้ช่วยเรียบร้อยแล้ว finish ละ เสร็จละ เดี๋ยวไปต่อกัน ไปจับของขวัญหนูหวังว่าหนูจะได้ของขวัญพิเศษด้วยสาธุของขวัญเงินจากสองสามบาทสามพันเด้อเมื่อกี้ก็วิ่งนะคะ หนูวิ่งแบบวิ่งกลับไปหอแล้วก็วิ่งกลับมา เพราะต้องพาพี่พาเพื่อนๆเขาไปจ่ายค่าลงทะเบียนโอเคค่ะ
ในใจก็คือการปรับตัวปรับใจ
เด้ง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 ภาษาจีนเต็มเลยอ่านไม่ออก
ยกตัวอย่างเช่น ในปีที่แล้ว ถ้าใครได้ A ประมาณเก้าตัวปีนี้ให้ได้สิบตัวขึ้นไป
พี่จอม
ก็คือตั้งใจเรียนให้ได้ A ได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเรียนมีน้อยคนที่เรียนปีสี่อีกไม่กี่วันก็จะจบแล้วถ้าเรียนปีสามก็ไม่นานก็จะใกล้จะจบเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์เพราะฉะนั้นก็ถือว่าโอกาส
หล่อ How are you feeling today?
Exciting and happy
Ready and tired?
a little bit, I think. <laughs>
Me too.
ใช่ไหมครับอาจารย์เพราะว่าต้องรออันนี้ก่อน
A little tired.
I'm so hungry.
Okay, waiting just a moment because now we are counting the score.
Me too, but I want to something.
Who are the, who will be the winner and who will be the first runner-up,
I want to eat something.
Eat
I'm hungry very
second
something.
much.
runner-up, third runner-up, and fourth runner-up.
ภาษา จีนเต็มเลยอ่านไม่ออกสัก ตัว
We got the reward.
หัวไอ้ นี่
Like our Ajahn mentioned, for the winner, we got the reward for one thousand five hundred,
บ่อ้ายนี่
ตอนเช้าไปใส่
and first
อืม
ตอนเช้าเธอไปไหน
runner-up one thousand,
อ่ะเพิ่นมาสมัครเฮียนก็เลยช่วยเพิ่นสมัครเฮียน
and second runner-up one thousand,
เรียนอะไรยัง
คนลาวมาเฮียน
and third runner-up and first
มีมีโมละปี หนึ่ง
มีโมมีปีหนึ่งละ
runner-up will get five hundred baht
คนสาวสะหวันนะเขต
for this activity.
งามบอ
I just would like to inform you like
เนี่ย
เดี๋ยวไปจีบ
that.
จะไปจีบเหรอ
<laughs> ใช่เดี๋ยวไปจีบน้องปีหนึ่ง
อันนี้หนูรอลุ้นรางวัลอยู่หนูที่ได้บออุตส่าห์อุตส่าห์เอาตังค์
เขาลงทะเบียนยัง
ใส่ตังค์ไปเลยนะ ลงเรียบร้อยแล้ว อุตส่าห์ใส่ตังค์ไปเลยนะ
ตามชื่อนะ
ตามชื่อใช่ ใส่ไปตั้ง
สามร้อย
<gasps> ห้าร้อยอยากรู้ว่าจะถ้าได้กลับมาจะประมาณเท่าไหร่
ဟယ်လိုဟုတ်ကဲ့ပါအားလုံးပဲဘယ်သူနိုင်မယ်ဘယ်သူထမရမယ်ဆိုတာစိတ်လှုပ်ရှားနေကြပြီလားရှင်
เออ รุ่นแหง
ပထမရ
สาธุขอให้เขาได้
ဘတ်ထောင်
สักพันหนึ่งก็ได้ พันหนึ่งก็ดี
လူကတော့ဘတ်
เนาะ
တတိယနဲ့စတုတ္ထရမယ့်လူကတော့ဘတ်ငါးရာစီရမှာဖြစ်ပါတယ်ကဲဘယ်သူရမလဲကိုရီပဲကုန်သိမ်းပါတော့မယ်
แปลไม่ออกเลยภาษาเมียนมา
ဟုတ်ကဲ့ပါအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်အခုဖြေနေတဲ့တွေအားလုံးလက်စသတ်ပြီးတော့အပြီးသတ်ပေးကြပါရှင်မကြာခင်ချင်းချင်းမှာအချိန်ပြည့်တော့မှာဆိုတော့လေ
Okay, uh, while we are waiting our
มีภาษาเมียนมา ภาษาอังกฤษแล้วภาษาไทย
Professor, uh, I would like to invite
และนี่ก็คือของขวัญที่หนูจะจับค่ะ ก็คือเป็นอั่งเปานั่นเองค่ะ นี่เลยหนูเอาตังค์ใส่ไว้ข้างในแล้วมันที่เรียบร้อย ใส่ไปประมาณ ห้าร้อย บาทค่ะ ส่วนคนนี้ก็คืออาจารย์สุดหล่อของคณะมนุษยศาสตร์เองค่ะทุกคน ซึ่งหนูเองก็มานั่งใกล้ๆกับอาจารย์เนี่ยค่ะ เพราะว่าอาจารย์เป็นคนคุมเสียงนะคะ ส่วนหนูเองก็เลยมาตั้งกล้องนะคะ อาจารย์ก็ทักทายกล้องน่าฮักแฮงแล้วที่สำคัญคือหนูก็มานั่งลุ้นด้วยเพราะว่ามีการจับของขวัญพิเศษอีกด้วยนะคะน้องเตงก็เลยต้องมานั่งรอลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีชื่อตัวเอง แล้วหนูจะได้ออกไปรับสักทีค่ะ ทุกคนรางวัลเยอะมากรางวัลพิเศษเยอะมากๆเลยนะคะ หนูก็มานั่งเชียร์มาลุ้นกับอาจารย์ว่าเมื่อไหร่จะ เรียกชื่อหนูสักที เวลาที่เรียกชื่อทีไรเนี่ยหนูลุ้นทุกรอบเลยค่ะลุ้นทุกรอบทุกครั้งเลยค่ะ ใจเต้นตุบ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 
Because we have to go with Sarah.
ปีนี้อาจารย์ได้นะ
อาจารย์ได้ไหมคะ
จากมหาวิทยาลัย
Yes, correct.
มันโฟกัสที่หน้าหนูอะ
Okay, and the next one, who going to get the special prize?
Thank you very much and congratulations.
Special prize
อันนี้เป็นของท่านเลขา This is from our dean secretary. The next one is the lucky one is สามเณรอัศวินเครือบุตร ยินดีด้วยเพราะว่าเมื่อคืนทำงานจนถึงดึกเลยสมควรที่จะได้ ยินดีด้วยสามเณรอัศวินเครือบุตรนะครับ อันนี้ไม่มีการล็อกมงนะครับ ไม่มีการล็อกมงเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้เลยตุ๊กตาไม่มีเลยไม่มีชื่อตุ๊กตาเลย
โอเค รางวัลพิเศษต่อไปนะครับ จากพระครูพิพิธนะครับปริญญา
ตุ๊กตา
กิจผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนะครับ
ตุ๊กตาตุ๊กตาอาจารย์
Oh, is it student from Mon State? Who is like very good at singing? Hey, Situ!
Congratulations.
Congratulations!
ไม่เห็นจะได้เลย
หนูไม่ได้เลย
รางวัลพิเศษยังมีไหมครับรางวัลพิเศษยังมีไหมครับรางวัลพิเศษถ้าถ้าถ้าหมดแล้วจะเป็น scholarship เลยอ๋อของอาจารย์ใช่ไหมอ๋อของอาจารย์ This is for the our head of our
ตอนนี้นะคะเตงก็อยู่ที่ห้องแล้วนะคะทุกคนซึ่งในการแลกของขวัญนะคะ คือมันจะมีรางวัลพิเศษใช่ไหมคะรางวัลพิเศษเยอะมากๆนะคะ ทุกคนปีนี้คณะมนุษยศาสตร์นะคะ ที่เตงได้เรียนอยู่นี้นะคะ ก็โอ้โหหนูได้รางวัลหนูได้รางวัลพิเศษมาหนึ่งได้ห้าร้อยบาทค่ะเย้ดีใจไหมคะหนูดีใจมาก เพราะว่าหนูมีตังค์จ่ายค่า <laughs> หนูมีตังค์จ่ายค่านะหนูมีตังค์จ่ายค่าหอแล้วค่ะ <laughs> หนูก็เลยใส่อันนี้ น่ารักไหมคะ เป็นแบบเขาเรียกอยู่ในช่วงตรุษจีนด้วย คือหลายคนถามว่า เอ๊ะทำไมต้องมาจับในช่วงทำไมเลยมาแล้วนะปีใหม่ทำไมต้องมาจับ คือมันมีหลายคณะที่เขาจัดแล้วทีเนี้ยมันก็ไม่อยากให้มันซ้ำกัน ก็เลย ก็เลยก็เลยเลือกมาจัดนะคะน้องเตงได้ของขวัญนะคะ นี่เป็นของแรกของขวัญได้มาจากบ่าวมอนค่ะ นี่อันนี้บ่าวมอนนะคะอันนี้เป็นของบ่าวมอน อันนี้เป็นของบ่าวมอน เพราะว่าคือหนูแลกได้อะคือหนูไม่รู้ว่าของว่าใครได้ของหนูไปหรอกเพราะหนูใส่เป็นอังเปาสีแดง ก็ในนั้นก็แค่ห้าร้อยบาทใช่ค่ะหนูจับไปแค่ห้าบาทมาดูกันว่าหนูจะได้อะไรจากข้างในนี้นะคะ หนูก็ลุ้นเหมือนกัน คือมีเพื่อนคนนึงมาบอกว่าขอแลกได้ไหมเราคือเขาก็ยังไม่ได้กล่องแต่เพื่อนคนหนึ่งบอกว่าเรามาแลกกันได้ไหมหนูเลยตอบว่า no way ไม่ได้หนูต้องมาเปิดแล้วหนูก็ลุ้นเหมือนกันว่ามันจะได้มีอะไรอยู่ข้างใน อันนี้เป็นของผู้บ่าวมอนเพราะว่าคนเขามามอบให้ก็คือผู้บ่าวมอนเราหาด้วยช่วยกันก็เลยได้มา เขาน่าจะห่อเองนะคะ เนี่ยดูจากดูจากดูจากการห่อนี่รู้เลยว่าเป็นการห่อเองชัวร์ดูมาลุ้นอะไรแหมหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะคืออะไร ชื่ออะไรนะคะ ชื่อว่าเชียนฮงแซนเชียนฮงแซนเชียนเชียนฮงแซนเป็นชื่ออุ๊ยแสดงว่าเขาสั่งมาแน่ดูจากอันนี้เลย ดูดูก่อน เอ้ยไม่เอาสิจะไม่ดูก่อนต้องเปิดดูพร้อมกันกับทุกคน <laughs> ตุยใจแหงปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวเองนะคะ เนี่ยหนูเรียนปีสองแล้วนะคะโอ้แล้วมันคืออะไรล่ะ หนูก็ไม่รู้หนูไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไรแต่กล่องมันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยค่ะเฮ้ยรู้สึก มันคืออะไรมันคืออะไรอ่ะจ้า จะร้องอะไรขนาดนั้นเกรงใจห้องเดี๋ยวเขามาเขาเปิดประตูห้องแล้วเขาก็ ด่าจะกรี๊ดอะไรนักหนาอย่างเงี้ยทำไง มันคืออะไรหนูไม่รู้ โอ้ยโอ้ มันคืออะไรก็ไม่รู้อะอุ้ยก็อันนี้อะไรผ้าห่มน่ารัก ผ้าห่มน่ารักมาก หนูจะใช้ผ้าหนูไปซักผ้าห่มนี่แหละหนูจะห่มผ้าผ้าห่มนี้แทน รู้เลยว่าของใหม่ <laughs> อันนี้รู้เลยว่าของใหม่เพราะว่ากลิ่นมันรู้เลย ผ้าห่มนี้หนูชอบแบบเวลานอนอ่ะเวลาเราห่มผ้าผ้าห่มเนี้ยแหละเป็นผ้าห่มที่แบบ หนาวก็ได้ร้อนก็แบบห่มโอเคอย่างเงี้ยค่ะ ดีแหมหนูได้ผ้าห่มน่ารักหนูได้ผ้าห่มแล้วก็เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินด้วยนะเพราะหนูชอบสีฟ้าสีน้ำเงิน เป็นสีที่หนูชอบด้วยดีใจอะค่ะ เก็บก่อนเก็บก่อน ได้แล้วก็ต้องเก็บด้วย ได้ของผู้บ่าวมวลนะคะเนี่ย โชคดีแล้วตุ๊กตา เก็บไว้ก่อนโอ้โห มันยังมีอีกอยู่ข้างในอันนี้เดี๋ยวเอาไปซักก่อน นี่ต้องเอาไปซักก่อนนะคะ นี่ ได้ไปแล้วหนึ่งอันมาอ่ะข้างในแล้วเหรอมันคืออะไร โอ้ยกระติกน้ำเขาเขาเรียกอะไรนะคะ อันนี้รู้เลยว่าของใหม่ เราก็ดมไปซะทุกอย่าง หนูดมชอบดมเกินนี่นะคะอันนี้คือสิ่งที่หนูได้ เป็นไงคะโอ้ยห้องหนูมีแฟนสองอัน นี่ดำน้ำดำดำอันนี้คือ แก้วน้ำแบบที่แบบเก็บน้ำร้อนเวลาเรากินน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่หนูต้องเอามาตั้งไว้ตรงนี้แล้วก็ จิบน้ำหรือแบบบางทีกินน้ำเย็นก็น้ำเย็นเอาน้ำใส่แล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็มากินอย่างเงี้ยค่ะ เลิศมาก อันนี้คืออะไร อันนี้คือที่ใส่ดินสอ แทมแทมแทมเออสวยแหมดีเลยหนูมีปากกาเยอะหนูมาใส่ แทม แทมแทมแทม นี่บุยสีเขียวน้ำบุยบุยบุย บรอซ่าหรอกค่ะ หนูไม่รอช้าหรอกค่ะ หนูจะเอามาใส่เลยทันที อยู่ไหน ปากกาฉันอยู่ไหนอันนี้เอามาใส่ก่อนนะคะเราจะไม่รอช้าอะไรทั้งนั้นเลย อุ๊ยเออ ไม่เป็นไร อดทนได้ เป็นลูกผู้หญิงต้องอดทน นี่ค่ะ อันนี้ของหนู You are what you read อะไรที่คุณอ่าน อะไรที่คุณอ่าน อะไรอ่ะที่คุณอ่านคืออะไรนะคะ โอ้โห คือเวลาที่คนให้ปากกามา ส่วนมากหนูจะแบบมีอาจารย์ที่แบบ หรือเพื่อนเนี้ย เห็นหนูชอบเขียน เพื่อนก็จะเอาปากกามาให้บ่อยมากเลยค่ะ <laughs> เพื่อนให้ปากกามาค่อนข้างที่จะนะ แต่บางอันก็ใช้ไม่ได้ <laughs> บางอันก็ใช้ไม่ได้ อืม เนี่ยแหละ เวลาที่ชอบวาดรูปอะไรเงี้ย เพื่อนก็จะให้มา บางอย่างมันก็หมดแล้ว มันเขียนไม่ออก ต้องหาทิ้งบ้างอะตุ๊กตานะ เธอก็เยอะเกิน นี่ค่ะ ไปเรียนนะคะเนี่ย เคยเจอที่แบบว่า ไปเรียนแล้วปากกามันใช้ไม่ได้ หนูก็เลย เอาไปแค่ปกติเอาไปเอาเอาไปแค่อันเดียว เอ้ยเอาปกติเอาไปสองอัน สองอัน เอาปากกาไปสองอัน แต่ว่า ไปแล้วทีเนี้ย วันนั้นสอบ สอบแล้วปากกาเขียนอีกอัน อ้าวปากกามันเขียนไม่ได้ ก็เลยเอาอีกอันนึงที่เอาสำรองไว้ มันก็เขียนไม่ได้ สรุปวันนั้นต้องยืมปากกาเพื่อนก็เลยติด โอเค งั้นฉันจะเอาไปเยอะๆแล้วค่ะ พูดกับตัวเองว่า ต่อข้างหน้าจะเอามาเยอะๆเลย นี่แหละ ได้แล้วเรียบร้อย ปากกาที่แสนสวย อันนี้ก็เก็บไว้ อันนี้มันก็จะกันน้ำไงคะ เห็นไหม อันนี้มันก็จะดี เพราะว่ามันก็จะกันน้ำ แต่อันนี้มันก็น่ารักไง แบบมีให้ใส่ก็คือใส่ค่ะ ใส่ที่เหลืออีกอันก็เก็บไว้ ใส่ค่ะ <laughs> เรียบร้อย อันนี้ก็ได้เป็นแก้วน้ำแล้วก็ได้เป็นผ้าห่มเดี๋ยวเอาไปปั่นก่อนแล้วก็มาเก็บไว้ อืม นี่ก็ที่ใส่ปากกาค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี ไม่ต้องอิจฉาหนูนะคะ อันนี้เก็บไปทิ้ง วันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ enjoy แบบ with my friend everyone เลย อันนี้ก็กล่องกล่องกล้องตัวเอง อันนี้เงินหนึ่ง อันนี้เงินกีบหนึ่งพันพันกีบ เป็นเงินไทยก็ประมาณสามบาทหรือสองบาทนี่แหละค่ะ ไม่แน่ใจ ถามว่าซื้ออะไรได้บ้าง ได้ขนมสามก้อน ลูกอมสามก้อน อันนี้ลอตเตอรี่ที่เคยซื้อไปแล้ว นู่นนานแล้ว ตอนนั้นคุณลุงซื้อให้ มันไม่ไอ้นั่น มันไอ้นั่นแล้วค่ะ มันคือ คือเขาเรียกอะไร คือมันไม่ถูกแล้ว มันนานแล้ว แม่ก็บอกอยู่ว่าถ้าไอ้นั่นน่ะก็ซื้ออีกนะ ซื้อซื้อเก็บไว้หน่อย แม่บอกอย่างเงี้ยค่ะ แม่บอกให้ซื้อเก็บไว้หน่อย จึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำงานหากิน อะไรต่อไม่รู้ค่ะ <laughs> หนูลองได้แค่นี้ อันนี้เก็บไว้เป็นขวัญถุงนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี อยากได้ไหมคะ <laughs> ถ้าอยากได้เดี๋ยวหนูเก็บไว้ให้ เอาไว้เป็นขวัญถุงค่ะ หนูก็ชอบเก็บไว้เป็นขวัญถุงนั่นแหละ เวลาพี่พี่ เอฟ ซี ให้ตังค์ให้อะไรมาหนูก็บางอย่างที่หนูมันบางอย่างที่มันไม่ได้ใช้หนูก็จะเก็บเป็นขวัญถุงเก็บไว้อย่างเงี้ยค่ะ เก็บไว้ตลอดเลยเวลาที่พี่พี่ เอฟ ซี ให้อะไรหนูมา อันนี้ก็เอาไปทิ้ง คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่หนูได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนลาวหลายๆคนได้รู้จักมหาวิทยาลัยนี้ แล้วก็หนูดีใจที่หนูเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนไทยทุกๆคนได้รู้ว่ามหาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนี้นั้นฆราวาสก็สามารถเรียนได้ อืมอ้าวฆราวาสก็สามารถเรียนได้ แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับหลายๆประเทศได้เข้ามาเรียน แล้วก็ได้เข้ามาศึกษาค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้คำชมจากอาจารย์ แล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนว่าน้องตุ๊กตาเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆ ให้กับน้องๆที่กำลังเติบโตมาหรือกำลังจะหาที่เรียนนะคะ หนูเองดีใจมากๆจริงๆค่ะ เพราะว่าเห็นแบบคนทักมาหรือว่าคนที่เขาสมัครเรียนมาในแต่ละคนเขาก็จะบอกว่าทำยังไงมีคณะมีสาขาอะไรบ้างเนาะน้องเตงก็นึกถึงตอนที่น้องเตงมาไทยแรกๆในวันที่บางอย่างเราไม่สามารถที่จะให้คนอื่นช่วยได้ หรือบางอย่างที่เราไม่รู้และเราไม่รู้ที่จะถามเขาเราไม่กล้าจะถามเขาแต่ในน้องเตงก็เลยรู้ว่าอ๋อขั้นตอนของการที่มาเรียนนะมันต้องเป็นอย่างนี้นะน้องเตงก็เลยอ่าเป็นทางให้เป็นแนวทางการแนะนำทุกอย่างว่าการตัดสินใจเลือกที่จะเรียนคณะอะไรมันเป็นยังไงเราสามารถเปลี่ยนสาขาได้ในช่วงไหนบ้างเราสามารถเลือกเรียนได้เราสามารถที่จะทำเอกสารอะไรได้บ้างเราต้องเตรียมอะไรบ้างเราต้องเราอยากอยู่หอไหมหรือเราอยากจะได้วีซ่าอะไรแบบไหนหนูก็จะแนะนำให้ทุกอย่างเลยแล้วเวลาที่แนะนำให้บางทีเขาอาจจะไม่รู้บางทีเขาอาจจะไม่รู้เลยบางทีเขาอาจจะอาจที่จะแบบไม่คิดไม่ถึงว่าเออมันมีแบบนี้ด้วยมันดีแบบนี้นะน้องเตงก็จะอธิบายให้ฟังว่ามันมีแบบนี้ดีแบบนี้นะเราสามารถที่จะทำแบบนี้ได้ไม่ทำไม่เราไม่ควรทำแบบนี้นะหนูเองก็จะอธิบายไปว่าอ่าในการที่จะอยู่หอหรือว่าอะไรเงี้ยเราต้องเตรียมต้องอะไรน้องเตงก็จะถ้าช่วยได้ก็คือช่วยในณตอนนั้นเลยค่ะแล้วก็หนูเข้าใจว่าการที่เราอยากที่จะมาเรียนที่ไหนก็ถ้าเราไม่รู้จริงๆเราก็ไม่มีความกล้าหนูก็เลยเลือกที่จะเป็นอ่าที่ คือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็ช่วยเหลือกันค่ะ คือก็ยอมรับว่าตั้งแต่มาเรียนที่ไทยอ่ะมันก็ทำให้หนูนั้นโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น คือโตเป็นผู้ใหญ่ในหน้าที่เนี้ยคืออ่าเรารู้ว่าในการใช้ชีวิตของสังคมของการเติบโตของการใช้ชีวิตจริงๆอ่ะมันเป็นยังไง คือมันไม่ได้ใช้คำว่ามันเห็นแก่ตัว แต่ทุกคนถามว่าทุกคนเห็นแก่ตัวไหม ทุกคนเห็นแก่ตัวหมด เพราะว่าในนะคำว่าเห็นแก่ตัวมันไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดี แต่ว่าหนูหมายความว่าการว่าเห็นแก่ตัวของตัวเราคือหนูก็มีการเห็นแก่ตัวของหนูเพราะหนูก็อยากให้ชีวิตตัวเองได้ดี คือทุกคนมี mindset ที่ดีเป็นของตัวเอง คือทุกคนรักตัวเองและทุกคนก็ ส่วนมากจะให้อภัยตัวเอง คือเวลาที่บางคนนะทำในสิ่งที่มันไม่ถูก แต่ก็เชื่อว่าเราทำถูกแล้วเนี่ย คือบางทีคนเราความมุมมองของแต่ละคนมันมองที่แตกต่างกันเราอาจจะทำดีที่สุดแล้ว แต่คนอื่นอาจจะมองว่าเรายังไม่ดีเลย หรือไม่ได้ทำดีเลยอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็เหมือนกับที่ว่าหนูพยายามที่จะให้ คนที่เกลียดหนูมาชอบหนูอ่ะ มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าคนที่ไม่ชอบหนูอ่ะ หนูยังไม่ทำอะไรให้เขาหรือหนูแค่อยู่เฉยๆเขาก็เกลียดเนี่ยเขาก็เกลียดหนูไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะไปห้ามความคิดหรือเอาตัวเขาอะให้มาชอบหนูได้ มันก็เป็นไปในจุดนั้นแบบได้ ไม่ได้ค่ะทุกคนนั่นแหละ หนูก็เลยเลือกที่จะ คือไม่สามารถที่จะแคร์คนทั้งโลกได้ แต่หนูแคร์ตัวเองค่ะ <laughs> แล้วก็แคร์คนที่หนูรัก อย่างเช่นทุกคนที่กำลังดูอยู่ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เต้ขอตัวไปก่อนนะคะ เป็นคลิปที่สนุกและเฮฮานะคะ เป็นคลิปที่มีสาวลาวจากสะหวันนะเขตนะคะ มาเรียนที่ไทยนะคะ สมัครเรียนแล้วคือ เห็นน้องๆเขาก็บอกว่าเคยไปสมัครที่อื่นแล้ว แต่ว่ามันเนื่องจากว่ามันมีปัญหานิดหน่อยก็เลย ก็เลยไม่ได้เรียนนะคะ แต่ก็มีบางคนที่กำลังเรียนกศนอยู่เนี่ยค่ะทุกคนแต่ก็เป็นรุ่นน้องนะคะ แต่ดีใจที่ว่ามาเรียนนี่เป็นรุ่นเดียวกัน แต่อาจจะเป็นน้องหนูแค่เดือนเป็นเดือนเอง อืม แต่หนูอาจจะไม่เป็นพี่ไม่ถึงปี แต่แค่เป็นพี่เดือนอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แต่ก็ได้เพื่อนมาแล้วนะคะ ปีหน้าต้องต้องรอดูนะคะ เดือนมิถุนายนเราจะมาพบกับ สาวสะหวันนะเขตตาพงตาแพงตาหักแหงเดิม เดี๋ยวตีขอตาไปก่อนนะคะ สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวผมไปซัก แก้วน้ำ แล้วก็ ที่ใส่ดินสอหรือปากกาในการเรียน นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเต้ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเต้ก็ยังไปขอตุ๊กตาจากเพื่อนด้วย หนูได้ตุ๊กตาสีชมพูมาเป็นน้องกระต่าย หนูขอจากเพื่อนมาค่ะ มันน่ารักมากอะมันอดใจไม่ได้ เพื่อนได้สองตัวหนูว่าเพื่อนคะ เพื่อนเป็นผู้ชายอ่ะ หนูขอตัวหนึ่งได้ไหม ก็เลยขอมาได้ตัวหนึ่ง <laughs> มันน่ารักจริงค่ะ ทุกคนอดใจไม่ได้ ก็เต้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สบายดี